ฉันกำลังจะถาม ไป ไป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  อ่ะอย่าหยุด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  วิเขาชอบเขาชอบ จัดไป อ่ะเดี๋ยวเราเต้นคนเดียวได้ไงอ่ะเราต้องมีส่งดิเราต้องมีส่งเฮ้ เฮ้อ่ะ
ดูชุดเขาแล้วดูชุดหนู
ทำไมเราไม่ส่งให้คุณมุกดา
ฮะ
ทำไมเราไม่ส่งให้เขาอ่ะ
ยกเล็กๆก็พอ
ไม่เอาโน้ยอย่าแกล้งเขาโน้ใช่ไหม
ครับ
โอ้แต่จริงๆในใจลึกๆไม่ใช่ใช่ไหมทำไมดูจากหน้าเราแบบไม่ได้คิดแบบนั้นเลย
ชุดไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่
อ๋อ
เอางี้เอาเกงผมไปใส่ไหม
เดี๋ยวนะ มันจะดีเหรอคุณเข้ม
อยากเห็นมุกเต้นเลย
แหม อยากเห็นคุณมุกดาเต้นไหมคะ ตายแล้วตายแล้วคุณมุกดาหันมามองพิธีกรเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ตายแล้ว
เอาเบาๆเบาๆเบาๆนิดนึงนิดนึงอันนี้นึง อ่ะเดี๋ยวเต้นเป็นเพื่อนเต้นเป็นเพื่อนอ่ะเต้นเป็นเพื่อน
ทำไมเพลงไม่แบบกระดุงกระดิ่งเหมือนเข้ม
อ่ะเต้นเป็นเอาเร็วเดี๋ยวเราเต้นเป็นเพื่อนเดี๋ยวเราสองคนเต้นเป็นเพื่อนคุณมุกดา Let's go เออ โอ้ เอาปรบมือให้กับคุณมุกดาหน่อย
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เราเต้นทั้งวันอะไม่มีใครกรี๊ดเลยนะ
ใช่ครับ
ทำไมคุณมุกดาเขาเต้นแบบแค่ประมาณ วิเดียวเองอะวิเดียวเองนะ
ของผมมันหาดูได้เรื่อยๆ